ทำไมตีง่ายจัง <laughs> ใส่ไข่อันนึงไม่ใส่ไข่หนึ่ง
ว่าไอ้เหี้ยยังไงมันก็ต้องกินคู่ ไม่รู้ และขยันตายจริงๆนะ
ไปซื้อน้ำเปล่ามาไปคนนึง
ทำไมไม่เห็นมีใครอยู่ทนเหมือนบังเลยวะ
เนาะ
เออ มีแต่คนตายบังไม่เห็นตายเลย
<laughs>
รู้มันเดี๋ยวผู้มันจะรีบให้อาบังตายไปไหนรู้ อ๋อ ยังไม่ได้เมียคนที่สี่เลย
โอ้ยเอาหลายคนแท้
<laughs>
<laughs>
พูดไป คนเดียวก็ไม่ว่าจะเลี้ยงแล้ว
ใช่ไหม <laughs>
เศรษฐกิจอย่างนี้
แย่แล้วเนาะ
เออไม่หมด
ถ้าวันเสาร์อาทิตย์คนเยอะใช่ไหม
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเยอะนะตั้งแต่โควิดรอบสามมาอย่างนี้
อ๋อเงียบเลย
ปกติวันอาทิตย์จะคนเยอะ ไม่อยากจะออก
ฮะ
กลัวโรค
อืม ช่วงนี้ก็ไปเรื่อยๆอืม
เมื่อไหร่จะไปสักทีโลกนี้เดี๋ยวก็มารอบสองรอบสามอะไรก็ไม่รู้
ไม่ไปง่ายอ่ะ <laughs>
นี่ยังดีนะเมืองไทยไม่เท่าไหร่ที่ประเทศอินเดียโอ้โหตายยังกับหนอน
เยอะเลยใช่ไหม
ลองลองจากสหรัฐอ่ะ มันจนไม่มีที่ฝังอ่ะขุดบ่อขุดบ่อแล้วก็ติดทิ้งกันแล้วก็เอาไม้ครัวถม มันมันไม่ใช่โควิดอย่างเดียวอีกโรคอะไรมาอีกโรคหนึ่งบ้านมันอ่ะ บ้านเขาอะ โรคพวกนี้มันชอบประชาชนเยอะ
ไม่ต้องพันมากเลยต้องกินนี่แหละ
ๆเห็นแล้ว
เดี๋ยวจะกินนี่แหละ
อันนี้ธรรมดาอันนี้ใส่ไข่
กี่บาท
สามสิบบาท
สามสิบ